ยังบ่กัดข้างเพพ่อง ฮะ อร่อยก่อ กิ๋นไอติมนี่อร่อยก่อ ย่าทำต๋ามสัญญาแล้วนะ สัญญาว่า ตะวันทำการบ้านเสร็จ ย่าจะให้ไอติมหนึ่งอะไร หนึ่งถ้วย อร่อยก่อครับ
อะไรครับ
อร่อยที่สุดก่อ
อะไร ชุดชุดชุดบางอย่างเลย
ไม่ชอบมากๆ เลย โอ้โห กินถึงจมูกเลย
แล้วครับ
ฮะ อิ่มแล้ว ครับ
นี่อยากกินบ้าง
นั่นน้ำมะพร้าว
เช็ดปากก่อนไป
เนี่ย รองเท้าอยู่นี่เนี่ย เนี่ย รองเท้าอยู่นี่นะ
เช็ดปาก
บ่ต้องเช็ดมันเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก็เช็ด ไป ไปกิ๋นน้ำมะพร้าวก่อน นี่น้ำมะพร้าวอยู่ที่นี่ บ่หันขอบคุณครับเลย
ขอบคุณครับ ปูวาน
มาหื้อย่าชิมหน่อยน่ะ